สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา แคสเกม เอออะไรวะ เกม นี้ครับ ฆาตกร ที่เกมอะไรไม่รู้นี่อ่ะมาเลย นี่ รอดไป มา เออเราก็จะมาเล่นที่แรกอันนี้คือ อะไรเนี่ย อ๋อ อ๋ออันนี้ตายแล้ว อ๋ออันนี้คือผ่าตัดส่วนไหนก็ได้ นั่นไงอีกแล้ว เดี๋ยว มาครับ กลับมาอีกครั้ง หลังจากปิดไฟฟ้าไปแล้ว อันนี้คือ ลืมตา อ่ะลืมตาสองข้างเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย อันที่สาม เออปักตรงนี้ก็แล้วกัน ตายหน้าเลยอ่ะตายแล้ว เอา โดนไป ในโฆษณา โอ้ย เออ ไปสักที เข้าเกมมาเลย
โอเคโอเคก็ได้ก็ได้คือเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นฉันไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรด้วยเลยนะต้นตอมาจาก ไทยมาก
เอาไม่เอาสิวะ
ถ้าเธอรู้หมดแล้ว
เราก่อนเราก่อน
ทำไมเธอถึงยังโกรธฉันอยู่
ฉันไม่ได้โกรธ ฉันแค่หมดศรัทธาในตัวผู้คน ไม่มีใครที่จะจริงใจ
ไม่เขียนวะ
ไม่มีใครที่จะไม่หวังผลประโยชน์จากฉัน
เอ้ย กดดิ้งอยู่โอ้ย
ฉันไม่เคยหวังผลประโยชน์อะไรจากเธอเลยไม่เคยคิดเลย
ก่อนที่จะเกิดเรื่องกับคุณมิรันตี ฉันยังรู้สึกว่าอยากคุยกับคุณให้รู้เรื่อง แต่พอมาตอนนี้ ฉันไม่อยากรับรู้อะไร
เดี๋ยวขอไปนะ กลับมากับเกม นี้เกมเดิมเราก็ใช้เข็มฉีดยา เอออ้วก เออ เอออ้วกนะ
อย่าได้เจอหน้ากันอีกเลย
มีด
ฉันว่าจะถามใจของเธอให้ดีก่อนดีกว่ารจนา
ฟันกลางแล้วกัน เออเอา
ว่าใจจริงแล้วเนี่ย
แล้วก็อันนี้
เธอเกลียด ไม่แคร์
อะไรเนี่ย
แม่แท้ๆอย่างฉันพันตรี
หือตัดลิ้น
หรือว่าแค่อยากให้เธอเสียใจ
สุดยอด โหดกว่าเดิมอีก
เป็นเพราะว่าเธอน้อยใจ
อันนี้อะไรเนี่ยโอ้
ไม่ว่าจะเพราะอะไรก็ตาม
เนื้อหือ
รถก็ไม่พร้อมที่จะมาเป็นแม่มะลิ รถมีแม่มะลิอยู่แล้วตั้งแต่
ก็มันก็
โอ้เถื่อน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 
ฉันหวังว่าวันนั้นมันคงจะไม่สายเกินไป
เอาเอาเอาเฮ้ย พอ
ชีวิตคนเรา
พอ
มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกรจนา วันนี้เขายังอยู่
ลืมใช้นี้ขอไปด้วยครับ
มาคุยกับเธอตรงนี้ เราก็ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น
อันนี้อันนี้อันนี้เออลืมใช้
กับเขาหรือกับเธอ
เอาตรง หน้าก็แล้วกันอะไรเนี่ย
จริงไหม ชีวิตคนเรา มันไม่ได้
โอ้โห โอ้ไม่ได้
สมมติว่า วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเรา อะไรที่เธอควรทำ
นี่คือ
หรือว่า
อ๋อที่ช็อตไฟฟ้าเออช็อต
อะไรที่เธอ สิ่งนั้นแหละ
ช็อตเลย
จะทำให้เรามาเสียใจภายหลัง
ช็อต
เพราะว่า เราไม่ได้ทำ หรือไม่ได้สู้ในสิ่งที่เราอยากทำ
เอาตายละเอาตายละ
ฉันมีธุระที่ต้องคุยกับหล่อน เธอรอฉันอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันคุยธุระเสร็จ ฉันจะไปส่งเธอที่บ้าน
เราก็จะมาเอาแค่ทุกอย่างอันนี้คือการ
ไม่เป็นไรค่ะ
ตัดมือ
รถกลับเองได้
งั้นเธอไม่ได้นะ ทะเลาะกัน
ตัดมือขาดไปแล้ว ต่อไปคือตา
เดี๋ยวฉันมา
สองข้างเลย นี่ตัวนี้ ปาดตรงนี้ โอ้เถื่อนตรงนี้ ฉีดยาฉีดยา ฉีดยาดิ ตรงนี้ก็แล้วกันขา ลิ้น แล้วก็
เป็นยังไงบ้างครับคุณพันตรี
ขอบคุณมากแล้วนะคะ
ตา
ขอบคุณคุณมารุตมากนะคะ
แล้วก็
ที่แวะมา
อันนี้
เออ เชิญนอนตามสบายนะครับ
ขูด
ผมต้องขอตัวก่อน
ขูดเนื้อ ขูดดิ ชอบ เอา มาดิ เออขอจบ การรีวิวด้วยการทำอย่างนี้นะครับ
ติดว่า คุณพันตรี
บายบาย เจอกันในเกมหน้า